ไปก็ กันจะเก้า200 300ร่วมช่างแดนนรกแดนสวรรค์ 6,000 บาทกว่าที่เขาอึ้งนั่งการคือการต่อว่ามันธรรมดาได้อ
ครับปู่
เห็นบอกเขาใช้ชมถังมือละ100 200มือละ300เดือนละ6,000อันนี้ว่าท่านหอดเดือนเดียว6,000เลยเดียวมือเดียวเลย
ครับปู่
เห็นว่าอึ้งนั่งการคือเนาะ ทำบุญก็เห็นผลเนาะลูกเนาะ ขอให้อึ้งนั่งหลังมือโชคมือหลังมือโชคมือหมานเด้อลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงห่างมือดีได้ นั่งหัวขาหวาขาหวาอยู่ห่างหลังหัวขวางพอนั่นจังมันตลกหลายเนาะการเพื่อนเนาะ มือค่อยถูกอีพอบ่อยากให้คนมารบกวนเด้ออยากนั่งเบิ่งอีพออยู่ผู้เดียวผมเด้อว่าน่ะ แต่ลูกร้านมากก็รำคาญเขาจะมาหน้าหนีกูสิเบิ่งปูว่าท่านว่าเนาะ อ่ะหมานหมาน สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อเอาคอยเป็นคอยไปลูก อีนางแตงโม
ค่ะปู่
บ่ได้เป้าหรอก
จ้า
อีนางแตงโมขอสะสมข้างโบเห็นว่าเบิกได้ปะ
จ้าได้อยู่ปู่
สะสมข้างเรื่อยๆเห็นว่าอีนางแตงโมยังเบิกได้เลยเบิกได้เป็นแสนคุณน่ะ
จ้าปู่
นั่นแหละคือการกระทำคอยเป็นคอยไปแล้วลูกเด้
จ้า
องวดนึงว่าได้ เขาเอารถมาหับเอาเห็นว่าไปโรงพยาบาลนะอีนางแตงโม หัวหนองหัวดี เป็นยังว่าถือเลขว่าท่าน เขาตึกไอ้ชื่อรูด่วน งวดพอโทษเอาเขาหน่ะหมาย1669น่ะหมาย
จ้าปู่
ครับปู่
งวดนี้บ่ได้ไปโรงพยาบาลงวด ใครรู้หนังวะคือจะไปโรงเรียนหรือเปล่า เป็นยังคือจะไปโรงเรียนว่าคือเรียนใหม่ว่าการเขียนหนังสือบ่ถือ
ค่ะปู่
จะเป็นเด็กนักเรียนหรือเปล่า อีนักจะโม่ถือเปลี่ยนไปเรื่อง
ครับปู่
แค่กระโปรงนักเรียนเป็นเด็กเรื่อง
ครับ
เป็นจากขาคือหลังเรื่อง เปลี่ยนไปจะได้เรื่องอย่างนั่งแต่งโง่ จากแต่คือเขาโรงพยาบาลมันเขาโรงเรียนว่ะเขาโรงเรียนผู้ใหญ่เนาะ
จ้า
สิจบปริญญาบ่ละพอบ่จ้า จะเอาให้พ่อจากหัวอะไรอีกแข็งหนังสือก่อใกล้กันแค่พ่อถือห้านั่งเถื่อถวางว่าค่ะ ขอคืนดูอะไรนะเพิ่นร่งผิดไง ก็ปะทูปู้หัว
ปลาทูปู
ว่าไปขอคืนดูผีว่าค่ะแล้วเสียว่าดูปูดิ โอ้ เขียนงานเขียนมันถือจะได้อีนั่งแต่งโม่เด้อ
จ้าปู่
นี่แหละเบิ่งจะถือเขาโรงเรียน จะได้รับสมัครคุณครูอยู่ดอกพวกมาสอนอยู่นี่เลย จะไปสอนปวดมูเขามาถือไปกัดเขาเนาะ เด็กหน่อยก็มือร่องนี่ สอนยากสอนยากสอนเก่งโดยเฉพาะยืม ยืมก็บอกเสียอื่นนะปื้อ จะไปปนมูปนพวกมันคือไปปล่อยคือใช้เขา เนาะ
ครับปู
มันสอนอยู่หอปูเนี่ย ฮะ
หอปู
หางมือโขกมือราบมือโขกมือมันหางมืออะไรอีนั่งแต่โมหึงหึงแล้วก็รวยๆเด้อให้ปล่อยได้หรอ
ครับปูครับปู
พ่อปล่อยโดนเนี่ยกระดอมมันก็ท่านเคืองเลยว่าใส่อีนั่งหล่าว่าก็ตามตัวค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อันนี้ของอีนางนักน้อยขอสะสมสร้างบุญถึงเวลาก็เบิกบุญได้เห็นไหมทยอยมาเห็นไหม
ค่ะปู
เหมือนดอกไม้ เหมือนปลูกผักนั่นแหละเห็นไหมก็มาเก็บกินเขาจะนั่ง
ค่ะปู
บ่ชื่อกับมือเงินเดี๋ยวคือน่ะคือแขวทั้งเครื่องพอยังบอกอยู่คือไปทะเยอทะยานกับชื่อน้ำเขาเรื่องหนังเขาได้เป็นใช้ตัวนั้นเขากล่าววานคือทะกรกวดจังไดไหมว่า
ครับ
อันนี้จะของนั่งอยู่คือหมายใดมันดีแล้วคนแม่ว่าอยู่
ครับ
จะไปชื่อทำไมงั้นบ่ถือระเมิดเห็นบ่ หมาย
สาธุ
หัวถือ ข้างเลยเนาะอีนั่งหนักหน่อยก็ได้ ฮะลูกไปเรื่อยๆว่าใจรักว่ามือผัวก็ได้
หมดแล้วค่ะ
มาไป
หมดแล้วจ้ะ
บอกมาทางนี้ว่านี่แล้วว่ากลมคู่ทูกี้ขี้ก็นั่นนี่ อันนี้มันของผู้ใด
นางกุลวราจะปูร่วมภาพ
นางกุลบราบ่โอ้เอาหลาย
จะ ถวายพวงมาลัย90พวงจ้ะ
ปาที่โชคเก่าคิ้วคุณ
จ้ะปู
คือหลายพวกหลายเกินแค่นี้เก้าคิ้วคุณ มาเด้อผู้ใดจะได้พวงมาได้ไปหอยข้อกันมาเอา อีพอว่าเก่าคิ้วมาว่ากันนางกุลวราวงจำปาร่วม ข้าง3,000 บาทพร้อมกับพวงมาลัย90ห้าเพราะว่า900คือทั้งใดวะคือไม่วางไว้คือว่าแค่เออมันหรอ
มีแหวน
โถอีพอ ช่วยให้พวกเฮ็ดดอกไม้มีรายได้คักเนาะ คักเลยเนาะ ด้วยบุญบารมีสะสมสร้างบุญมาขอให้นางกุลวราวงจำปา ให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานอายุวันนะสุขาภาระนะลูกนะหึงหึงแล้วก็รวยๆนางกุลวราของชื่อกัน
ตอนแรกถวาย2,000จะพวงมาลัยจะปู
ตอนที่สอง
โอนมาอีก3,000 ถวาย
ได้ร่วมเป็นหา
จ้า
อามือตอนนึงก็ตอนสองนะลูกนะ มันมีหลายตอนลูกหลานพอเป็นนั่นคืออะไรเรื่อง
ครับปู
ต้องทำใจ
ครับ
ขั้นตรงแล้วมันก็บ่ได้หรือ
หวาน
โอ้ยจะมาว่าถวายจะเทือนเนาะ
เลือกปูว่าถ้าได้แล้ว
อันนี้ นี่ก็ก้อยนี่ก็ได้เนาะอันนี้กับพวงมาลัยอื่นนางพวกกันนี้บุญมือพร้อมครอบครัวพวงมาลัย19ถวายปู่5,000น้องวัน500เนาะ หันมือโขกมือราบมือโขกมือหมันอายุวันนั้นถูกขับพลังหึงแล้วก็รู้ไอ้คุณพวงมาลัยโอ้ยมาหลายคักหลายเงิน
ปูจ้าพร้อมต้นเงินจ้ะปู
อันนี้กับพวงมาลัยวัน
บอจ้า
พวงมาเงินก็เนี่ย อ้าว เอฟซีผ่านทางบักช่องบักเสือเอกถอดแหวนคือ นางสมพงษ์นันทะนันทะนะ นันทะนะ
นันชนะ
ถวายต้นมะขามปู่10,000 บาท ทางแดนนรกสวรรค์ให้แม่คู่น้ำให้อีน้องว่านน้ำกับอีน้องนาคน้อยว่าค่ะ โอ้คือจะน้องเลย น้องแห้งเข่าไปนาทั้งเฮ็ดเอ็ดเป็ดอาดปากนั่งก็หนึ่งมันเป็นกระเบื้องได้เลย
ครับปู่
เริ่มพุ่งจะโยกออกโยกออกเนาะบ่มีลูกกระท้องป้อง โอ้ยพอเรื่องดีร้ายว่าค่ะ อ้าว ให้งานของพ่อมือโขกมือรักมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาเจริญเจริญลูกเอาพอรับให้เราเด้อลูกเด้อ เพียง หมาทับอีนั่งนางว่าตายวันนี้ละทั้งพวงมาได้ อันนี้ของใคร
FC เองจ้ะปู่
เอฟทีผ่านทางช่องบักเขือเอกว่ะ
จ้าปู่
ผ้าเขาด้วยว่าอะไรบักเขือเอกนี่ผ้าเขาหรือเจ้าเลย เบิ่งก็เหนือมันผ้าเขาหรือเจ้าเลย บ่ทางงามกับคืองามกองกอยว่าทางเสียเอกพารวยว่าทางผ้าเหลืองเรียกเวียนชื่อใหม่ค่ะเป็นหยัง เสียเอกพาเล่นวางกันคือ เนาะ นางคำพลอยว่ะนางคำพลอยก็มือหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงยังน้ำ ฝากมาคือบุญหายมือโขกมือรักมือโขกมือหมานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อรางวัลด้วยให้ถูกหวยทุกคนอันนี้น่ารักหน่อยคนไปกองทุกคนรักอันนี้เขาผู้ใด
นางช่อมาลีจ้ะปู่
ทอมาหรือไม่ใช่ทอมาได้เอ๊ะเอ๊ะใครเรามาทอมาหรือเอาพอขึ้นมวนไปหนาเถอะ นางช่อมารีเรื่องห่างถวายต้นมะขามปู่6,000 บาทข้างแดนถวายนรกโอเคผ่าน
คนดัง
เดี๋ยวพ่อจะจัดให้นะ
คนดังก็จังไดก็บ่น่าเกลียด
แม่งเรื่องป้อนก็ว่าน่าเกลียดเดี๋ยวป้อนใช้เบาก็ได้เรื่อง
ครับปู่
แม่งเบาเบาใช้ป้อนก็ได้
หมอซื้อมา
ว่าจะใช้ดนตรีได้เอาเด้อเอาเด้อคุณน่ะ มันน่ารักเหมือนแม่เริ่มเฮ็ดได้ก็งามนะว่ะ
ครับ
แม่คู่ก็เริ่มงามนะเริ่ม
ครับ
วันเอ็ดเป็ดเขาก็ยองว่างามหุ่นบางร่างเพื่อแม่คู่จอยลงนะว่าฉันว่าโอ๊ยจะเอาอีหยังมาว่าเด้อ ไปทั้งมือบ้านนี่คือว่าหาฟังมาคู่ไปทั้งแล้วปากเธออายคนว่ากันที่พ่อว่ากัน น้ำหนักขึ้นจากว่าเก่า10 กิโลนะเรื่อง
90 กิโลบ่ปู่
ป้าก็ขึ้นโพดขึ้นเกินดอกเห็นว่ากระดาษพ่อว่า
ครับ
ไปนั่งกินบักข้าวให้พ่อบ่เกี่ยวเด้อพ่อว่าจังคือละบ่เกี่ยวเด้ออย่ามาโทษน้ำบักขามน้ำบักข้าวพ่อว่าจังคือ
ครับ
โทษน้ำอยู่ในร่าง
เนี่ย
เพราะว่าก็คือเรื่อง
ครับปู่
โทษอยู่ในร่างอยู่ในขวดตรงนั้นไปโทษอยู่ในกระบวยท้อ พ่อกับว่าก็คือ
ครับ
ไปเพิ่มเก้าคลิปบำรุงมาคู่น่ะ ปกติเท่าไรหูจักว่าลืม
เท่าไหร่ครับปู่
น้ำหนักมาคู่ปกติ70นะ
ครับปู่
บ้านนี้ไปเพิ่มอีกเก้าคลิปมาเก้คลิปเราก็เก้าคลิปมาเริ่ม
ปกตินี่70นะบ่ปู่
แม่ บ้านนี้เพิ่มเก้าคลิปไปทั้งแล้ว
ครับปู่
โอ้พอว่าพอแล้วปากอยากอายโคตรหัวค่ะ เราได้คืออายเด้อเขามันคงพอเนาะเราได้คืออ้วนนะเนาะว่าเข้าใจเลย คือกันแล้วก็อยู่ได้เราอ้วนบ่อ้วนก็ตามเด้อพอบ่ยากเลย
ครับ
บ่อยากคุยกับพ่อพ่อกับบ่ออกมาก็ได้
บ่บอกมาลูกหลานก็คิดฮอดแล้วเนาะปู่
ก็จังซั่นแล้วเนี่ยคนดังแล้วเนาะมันก็คือว่าหรอว่าเราจะไปคืออ้วนคือจ้อย
เนี่ย
ขาดแน่เนาะอีนางนางน้อย เบาก็ใช่หึงหึงเนาะอีพ่อนี่ก็ได้ว่ากัน อ้าวให้นางชอบมาดื้อเริงห่างให้มือถูกมือราบมือสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อความเฮความสั่งไปเรื่อยๆอ่ะเฮงๆรวยๆโอ้ยบ่เบาก็บ่ได้หัวนั่นแหละยืมบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำเพราะว่ามันหนาว
ครับปู่
อันนี้นางเพ็ญขีเกินทาง ร่วมทางพระทบบุญมาน้ำ3,000 บาทอ่ะให้จะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อหางมืออยู่ได้ทุกผู้ทุกคนปัจจุปัจจัยที่ได้มากก็ที่ให้แม่ครู่แบ่งปัน เอาเข้าวัดด้วยเนาะทำบุญนั่งแล้วลูกเด้ออ่ะ อยากไปใช้กับไปก็ถือภาพไป เนาะ นางสาวปภาดาเชตวัน ขอร่วมสร้างสะสมบุญไปนั่งเด้อพอเด้อขอให้อีนางหลาโชคมารำรวยถูกหวยวันที่หนึ่งแล้วลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวยเดี๋ยวก็ จะบอกหรอกแต่นี้ไม่ทันบอกเลขหรอก อันนี้คุณอะไรภูทรศรีหาโคตรว่ะพร้อมกับพวกมาดอกมาได้ ร่วมทางแดนทวันนรกไปนั่งกันครับมาคู่เด้อพอเด้อหอยแข็งไปได้โชคได้หมานแต่ว่าพ่อได้ร้ายบ่ทันกับพ่อได้พบเปลี่ยนมีชิ้นพ่อมือร่มหายใจถูกต่ออ่ะ เฮงเฮงรวยรวยตลอดไปเด้อลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเอากิจการงานจะเริ่มก้าวนะ อ่ะ
สาธุสาธุครับ
อันนี้ของผู้ใด ผ่านทางช่องบอกเสียอีกถอดแหวนชื่อเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครอบครัวหนู
พร้อมครอบครัวนายสมัยท่องโกดบ่น กับนายชรายุทธชรายุทธพร้อมกับนางชนะอีหยังนางชนะ ชนะอะไรชนะบ่
ชนะจ้ะปู่ชนะ
ชนะกับชนะพวก ชูว่ามา นางปียะมือหัดปียะมือหลายคนก็นางอย่างนางเช้าท่านยาพักบอก
ธัญรัตน์จ้ะปู่
แกทำมันถือได้แกหนังสือเด็กหญิงกับมือพัชราพรเด็กหญิงการพิชาจากอำนาจเจริญค่ะ ขอร่วมสร้างแดนสวรรค์นรกเนาะหลายผู้หลายคนร่วมกันเป็น3,000เนาะ
จ้าปู่
อาหารมือโชคมือราบมือโชคมือหมาเด้อลูกเด้อผู้เป็นเด็กหญิงเด็กชายก็เรื่องเก่งๆจะไปหาตีนักหลอกนักเลงจะไปหาตีคู่คู่แล้วลูกเด้อเป็นคนหูผู้ดีไปตีคู่คู่บ่ได้ดื้อ ง่ายขึ้นมากนักเรียนถึงตีขึ้นนะ บอกง่ายๆเด็กชายหรือเด็กหญิง เด็กหญิงการพิชาเด็กหญิงพัชชาพรแล้วไปหาเก่งกว่าคู่แล้วลูกเด้อคู่บอกคู่สอนกะตั้งใจเรื่องกลับมาจะมาเถียงพ่อเถียงแม่อยู่บ้าน เถียงได้ พ่อแม่อภัยให้เสมอ แต่ว่าคุณครูเจอไม่เรื่องขั้นเถียงน่ะเข้าใจยัง เปิดกันทางเด้อเนาะ ของใครอีก
ของลูกกับเสียเอกจ้ะปู่
อันนี้ของอีนางกองก่อยกับบักเสืออีกถอดแหวนขี้เนาะรวมทับทมขางบุญน้ำจักหาพันที่พอมืออื่นสิได้หลายก็นี่คือกับ
พระประธานจ้ะ
ทางพระประธานว่ะ
จ้า
ร่วมถวาย คือเอาองค์พระประธาน มาใช้ศาลาศาลาไงองค์พระประธานกับไงได้ว่าท่านว่า ขั้นไงหลายมันก็ใช้งบหลายได้อีพอว่าท่าน ก็เลยบอกบุญกูกลัวหาเพิ่นจะคือกับขางน้ำ กับว่าเป็นงั้น ผู้ใดอยากร่วมเพื่อร่วมขางน้ำองค์พระประธาน กะโทรมาได้ โทรมาเขาเบอร์พ่อนี่แหละใช้ละโทรศัพท์ไปใช้อีกผู้ใดไปเอาไปใช้อีกว่านั่งนั่งนอน
เบอร์
นาปัดกับว่าใช้หายจักเทื่อ โอ้หนังสือก็เลยบ่เห็น อ้าวพอคือบอกเบอร์ผู้ใดอยากขึ้นองค์พระประธานอ้าว จดเตรียมตัวจดเรื่อง
ครับปู่
ถามรับมือนี่ผู้ใดคือเฮ็ด
ครับ
จดไป089
089
เบอร์โทรได้089ได้
ครับปู่
970 071มีแค่นี้ละโทรเข้ามาบ่ะ แข็งๆได้ยืม
แขนเล่นบ่ปู่นี่
มีแค่นั้นละเบอร์โทรพอนั่นแหละใช้ตรงใช้ด่วน
เสียโทรเข้ามาช่วงไหนล่ะปู่ก็สิว่างนี่ครับ
กะเช่าเว้าคุณแล้วโทรเลยว่าได้แล้วมันเว้ารู้ดิ มันบ่ว่างนะเรื่อง อ๋อ กระทะแปลกๆนะไปเข้าเขาอย่างนี้พ่อสิรับไปได้พ่อเข้าเบา
ครับปู
ว่าธุระการงานก็เข้าเบาคุณแล้ว
อยากโก้
จะเข้ามาว่างงานแล้วก็สิรับหรือบ่
ครับ
คันบ่ว่างก็บ่รับอีหรือบ่
ครับปู
โอ้งานมันหลายหูจักบ่
งานมันหลายก็อยากโก้ย่ำปูว่างนะ
ก็ไปช่วงนั้นละ แต่ว่ามันมาถึงโทษเท่เดียวมันก็กองกันอ้างยากคือเฮ็ดจังไดบ่ พ่อสิรับผู้ใดเด้ก็ตรงเป็นคิวเป็นคิวแต่ตัว ว่างช่วงบ่ายก็สิรับช่วงบ่ายว่างช่วงค่ำก็สิรับช่วงค่ำแต่ตัว
ครับ
ถือว่ารับร่วมกันได้จังไหนห้านักเที่ยค่าขายอยู่จังถือโทรมาพ่อก็บ่ได้รับนี่ล่ะ
ครับปู
ก็ต้องรอรับทันตัว
ซุ่มสายตัวปู
บ่ไปชุ่มฉายก็ห้าอยากเว้าขวัญผู้นั้นผู้นี้ได้คือกันเหมือน ให้เว้าไปได้บุคคลทั้งเว้าขวัญคนก็ได้จะให้ชุ่มฉายเว้าขวัญคนเถอะนะ
จ้าปู่
ครับ
โอ้เห็นว่าก็ได้ คือเว้าชวนโตก็ให้เว้าได้เถอะถ้าอยากจีบอยาก จังไหนผู้ใดผู้หนึ่งจังทันว่า ถ้าจะให้ไปชุ่มฉายเขายืม ถ้านั้นเชื่อก็มีคนเดียวในดวงใจกูเนี่ย
<laughs>
เว้าอีหยังดอกเรื่องนี้ก็ได้ มันแง่กูหันละ หานักเชื่อก็อยากคุยชวนตัว ผู้ใดโจ๊กโจ๊กงามๆว่าหวานหวานเด้อก็อยากเว้าโหนเรื่อง
ครับปู
ถึงมาให้ประชุมท้ายจะให้ว่าความในใจให้คนฟังหมด
<laughs>
เอ้ ยิ้มเนาะ
ครับปู
อีนั่นก็ก่อย
จ้าปู่
อันนี้ร่วงไหมว่าไง
จ้าปู่
อยากได้หรือบ่ล่ะ
อยากได้จ้าปู่
เขียนไประเบิดโทร
เขียนแล้วจ้า
908นั่นนะ
จ้าปู่
908คือ908นะ
ที่เสียแต่ปูนี่
โอ้คือปั้นสามตัวซะเนาะอีพอคนนี้ว่ะมันงบหลายนะมันใจห่อนเด้อสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป
จ้า
908 908ไป มันแล้วท่านข้างบข้าใจอยู่บ่แล้วจักเทื่อ จักขออีหยังรำได้อีหยังหลาก็ได้อันนั้นอันนี้โอ้มันสั่งบ่แล้วจักคือจังไดล่ะพอให้ไปเบิ่งโคกก็สิตายอยู่บ้าน
908นี่เอา ไปต่างประเทศเลยบ่ปู่
ไปใช้
สองพี่
ไปต่างประเทศบ่ได้บ่ได้เขาระยาง
จ้า
ไปต่างประเทศมันก็ต้องมือคิวแต่ว่าไปจองคิวไว้ก็ไปต่างประเทศก็ได้
จ้าปู่
โอ้งานอีแล้วว่ามันสิเข้าโทษแล้วมันก็แค่มือหน่อยเมื่อกันเนาะตั้งแต่มือนั่นแหละเติมให้ก็ได้
แล้วจะเติม
โอ้ขึ้นออกแล้วโทษทั้งไร
ไล่ปู
โอ้ยก็บ่บอกลืม ว่าโทษทั้งไรบ่เสียเงินมันบอก
เอาเสียเงินปู
ว่ามันคือบ่ว่างก็คือมันเป็นยังไง มันขายบ่ว่างมาเลย
ครับปู
มันสิได้กันบ่หนิ
ให้มันได้เด้อปู
ต่างประเทศไหมโอ้ยมันขาดค่ายบ่ได้ อ้าวเขาพอมาถึงหนักถึงขาแล้วมันก็บ่ได้ละบ่ได้แค่ มันเป็นสายบ่ว่างก็คือบ่ได้แค่มันขาดค่าย ใช้เวลาอีกละอันนี้ก็ได้ก็คือรอเขาว่าง เออโอ้
ปูจ้า
ใช่ เออว่างแล้วว่ะ เออค่ายก็มาแล้วล่ะ อ้าว ต่างประเทศต่างประเทศ เออจองคิวไว้แล้วเล็กน้อยเขาจะไปเมื่อแรงไปหลายคนดูนั่นแล้ว ร่ำเดียวพ่อดูหรอก เออว่างพอดีว่าแค่ว่า เอาก็คือว่างเบอร์ได้ ต่างประเทศ มองให้ เออนั่นละก็ เออบอกผู้สาวหลายๆนั่นละ เท่าไหร่ จองคิว ร่ำคือเท่าไหร่ก่อน ที่พอกันวะ เปลี่ยนอีกบ่หนูเปลี่ยนบ่ มือแรงนะเขาจองเอาแน่นอน ค่ายก็ได้19ว่ะ เออว่า19กับ16ว่าสั่งว่า
จ้าปู
เออเอาตามกว่าคือเอา เออจังไดโทรมาบอกเสือเออก็อึ้งยังกองกอยเด้อ เออเขาถือได้เตรียมตัวถือว่าได้ขึ้นขั้นผือ เบอร์16กับ19นี่ละว่าจื้อ ว่ามันอันนึงกับอันนึงว่าค่ะว่าคือ โอเคเนาะโอเคเอา แค่นี้ละ ว้าวเปิดกล้องหรอกมัน ก็ได้แจ้งตัวแล้ว
<laughs>
เออฟังแต่เสียงเอามันได้จากเสียงได้เท่านาพ่อนั่นน่ะว่าเปิดกล้องว่าเปิดกล้องกล้องมันได้ แค่นี้ละอ่ะ เร็ว แล้วคือตัว เกือบบ่ว่า บ่ว่ากับบ่ได้อีกเลย
จ้าปู
เขาว่าเอาแค่คือไปตั้งประเทศจวงไปเด้อ
จ้าปู
เออเบอร์ที่19เขาว่า19กับ16ไม่แค่นี้ โอเคเนาะ
จ้า
ครับปู
เขาจ้าเขาจ้าหมดยัง
หมดแล้วจ้าปู
กินน้ำมะพร้าวหลองคอก่อนนะ เบ้าตั้งแต่มือเช้าเดี๋ยวพ่อมือแดงเนาะ หวานจับใจอีกแล้ว คือหวานเธอเรื่อง
ร้านคักมันบ่ปู
ว้าลูกหลานคือได้หลายคนเรื่องมึงเรื่อง
ครับ
แสดงว่าเต็มเครื่องพอดีเนาะ
เตรียมเครื่องเลยติปู
ขั้นเดียวเต็มไปเลยนะจัดเต็มจัดด่วนเนาะ อ่ะ หมดแล้วใช่ไหม
จ้าปู
เออให้ลูกหลานมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้อายุวันนะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนนะลูกเนาะต่างประเทศอย่าลืม19นะลูกนะ
ครับปู
จะลืมจะลืมลูก
เขา
ตา
สายบุญของปูครับ
บอกเมื่อกี้
ครับสำหรับปัจจัยของ
แล้วบอกเมื่อกี้
ครับ
068
มาตั้งสอง เป็นถวายปูนะครับที่นากระดาษพี่น้อง ที่ไม่น่าละเดี๋ยวปูตาครับเดี๋ยวปูว่าวัดมือ ครับขึ้น ครับมัน มากครับ ดีใจทั้ง
มีคนเล่นแล้วเมื่อกี้
ใจสายศรัทธา